สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับทางช่องวัตถุมงคล 168 นะครับ พบกันเป็น EP ที่ 9 แล้วนะครับ ถ้าหากท่านใดเพิ่งผ่านเข้ามารับชมกันนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากทางช่องวัตถุมงคล 168 นี้นะครับ สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ LINE แอดมีตรงด้านบนนี้นะครับ @174oiptq นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมจะมีเบอร์ 0903251096 นะครับ สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผม LINE ส่วนตัวก็สามารถใช้เบอร์นี้เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้นะครับ ท่านใดเพิ่มเพื่อนมาแล้วก็อย่าลืมส่งสติกเกอร์ส่งข้อความมากันด้วยนะครับผมถ้ามาอย่างนั้นผมไม่เห็นช่องแชทของพี่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมใน EP ที่ 9 นี้นะครับ ผมได้นำพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆด้วยกันทั้งหมด 20 รายการนะครับผมทั้งหมด 20 รายการนะครับท่านใดชมแล้วชอบและถูกใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ กติกาของทางช่องก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูสักหนึ่งองค์นะครับ ผมว่าถ้าเกิดว่าสนใจเช่าบูชานะครับ จะต้องแจ้งยังไงนะครับผม นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆดูแล้วชอบใจนะครับ องค์ที่ผมยกตัวอย่างก็คือเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผม หรือว่าพระครูวิญญาณวิลาสนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบใจนะครับ ก็ให้แจ้งว่าสนใจเช่าบูชาหมายเลขที่ 4 นะครับ ใน EP ที่ 9 นะครับ ผมก็จะทราบทันทีเลยนะครับ ผมว่าพี่ๆสนใจเช่าบูชาเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐในรายการที่ 4 ใน EP ที่ 9 นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ จะส่งให้ตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนนะครับ ผมไม่มีผิดเพี้ยนไปจากนี้แน่นอนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะครับสำหรับรายการที่ 1 นี้จะเป็นพระพุทธโสธรนะครับ ผมรุ่นประวัติศาสตร์ 80 ปีกรมตำรวจนะครับนี่นะครับ พระพุทธโสธรนะครับ ผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนำองค์พระนะครับ ผมออกมาให้ได้รับชมกันสักครู่นะครับ พระพุทธโสธรหมายเลขที่ 1 นี้นะครับ ผมใน EP ที่ 9 นี้นะครับ รายการนี้ขออนุญาตเลยนะครับ ผมแบ่งปันให้ในราคา 800 บาทเท่านั้นนะครับ ผมแบ่งปันให้ในราคา 800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับนี่นะครับ รุ่นประวัติศาสตร์ 80 ปีกรมตำรวจนะครับ ผมหมายเลขที่ 1 นะครับ สวยสดงดงามแน่นอนนะครับ แบ่งปันนะครับ ผมให้ในราคา 800 บาทเท่านั้นนะครับ แบ่งปันให้ในราคา 800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับใต้ฐานตอกโค้ดว่า 15114 นะครับ ประวัติศาสตร์ตำรวจนะครับ ผมนี่นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ผมสำหรับพระพุทธโสธรนะครับ ผมหมายเลขที่ 1 ใน EP ที่ 9 นี้นะครับ สนใจอย่างไรอย่าลืมติดต่อสอบถามมาขอภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับจัดส่งให้ฟรีทุกรายการทุกบ้านแน่นอนครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่2นะครับผมในรายการที่2นี่จะเป็นแหวนหลวงพ่อเดิมนะครับผมเป็นแหวนหลวงพ่อเดิมพร้อมกับกล่องกำมะหยี่เดิมๆแบบนี้นะครับ แหวนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมนี่ครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ผมได้มาพร้อมกับ กล่องแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมนี่ครับ ขออนุญาตนำออกมาให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับแหวนรายการที่2นี้นะครับผมแหวนหลวงพ่อเดิมในรายการนี้นะครับ วงนี้นะครับผมขออนุญาตเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 900 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 900 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมจะเป็นลงยาแดงลงยาขาวลงยาน้ำเงินนะครับผมสำหรับแหวน พระครูเดิมนะครับผมด้านหลังด้านข้างก็จะเป็นแกะสลักรูปสิงห์นะครับนี่นะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผม แหวนในสวยๆเดิมๆเลยนะครับเป็นแกะสลักรูปสิงห์ทั้งสองข้างเลยนะครับผม ตรงใต้ฐานนี้ก็จะเป็นแกะสลักรูปรอยเท้าของหลวงพ่อนะครับ นี่ครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับผมเล่นแร่แปรธาตุนะครับผมแกะสลักตรงด้านข้างนี้นะครับพ.ศ. 2478นะครับผมพ.ศ. 2478นะครับ รุ่นนี้จะพิเศษเลยนะครับผมนี่ครับ ผมเห็นแล้วก็ถูกใจเลยนะครับผมเลยนำมาแบ่งปันพี่ๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาตรงด้านบนนี้นะครับผมเพราะว่าจะมีสิงอยู่ด้านในนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับผมด้านในก็จะมีสิงอยู่แบบนี้นะครับผมฝาตรงนี้สามารถเปิดได้นะครับผมก็จะมีสิงหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับแบ่งปันให้ในราคา900 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา900 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับแหวนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับถ้าหากท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับผมจะได้รับพร้อมกับกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ เช่าบูชารายการไหนไปได้รับเป็นพระรายการนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับผมอันนี้เป็นรายการที่2ใน EP ที่9นะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่3แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่3จะเป็นชุดรวมเครื่องรางนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับในนี้จะประกอบไปด้วยรูปภาพนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วก็เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีผ้ายันนะครับผมสายสิญจน์นะครับ เศษจีวรนะครับผมนี่นะครับผมอยู่ในนี้เลยนะครับ สำหรับรายการที่3นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมรูปเก่าของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ หมายเลขที่3นะครับผมใน EP ที่9นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยครับผมอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดเลยนะครับ @174oiptq นะครับผม อันนี้เป็นรายการที่3แล้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700 บาทเท่านั้นแล้วนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่4นะครับผมสำหรับรายการที่4จะเป็นเหรียญพระครูวิญญาณวิราชนะครับหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผมจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงพ่อแดงนะครับ จะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2503นะครับผมนี่นะครับ เหรียญพระครูวิญญาณวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา700บาทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับอายุ82ปีนะครับผมนี่นะครับ รายละเอียดเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม หมายเลขที่4นะครับผมนี่นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมเจ้าของเดิมแกเลี่ยมมาให้แล้วนะครับพี่ๆท่านใดได้ไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผม พร้อมเลี่ยมนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่4ใน EP ที่9นี้นะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่5แล้วนะครับผม ในรายการที่5จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับผมเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้ครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมพิมพ์ฐานแซมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมลองพิจารณาลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับจัดส่งให้ฟรีตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับถ้าหากว่าได้รับแล้วไม่ตรงนะครับผมยินดีคืนเงินให้แน่นอนนะครับผม เพราะว่าผมมั่นใจนะครับผมว่าจะส่งให้พี่ๆตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมหมายเลขที่5ใน EP ที่9นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600บาทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมลองดูความเก่าขององค์พระกันนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับผมรายละเอียดชัดเจนเลยนะครับผมหมายเลขที่5นะครับ ราคาแบ่งปัน600บาทนะครับผมรายการถัดมาจะเป็นรายการที่6แล้วนะครับสำหรับรายการที่6จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมหลังหนังสือนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้หลังหนังสือนะครับผมอยู่พร้อมเลี่ยมเลยนะครับ มีตัวทอตรงใต้ฐานด้วยนะครับผมนะครับรายการนี้ก็ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600บาทเหมือนกันนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600บาทจะส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับผมใต้ฐานมีตัวทอนะครับหรือเรียกว่าพิมพ์ทอใหญ่นะครับผมนี่ครับ รายการนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเท่านั้นนะครับผม600บาทนะครับผมนี่นะครับด้านหลังก็อักขระว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ พระสภาพผิวเดิมๆแบบนี้เลยครับผมดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นรายการที่6แล้วนะครับผมรายการที่6แล้วนะครับแบ่งปันให้ในราคา600บาทเท่านั้นเลยนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่7แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่7นี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับพิมพ์จัมโบ้1นะครับผม นี่นะครับผมพิมพ์จัมโบ้1รายการที่ 7 นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้1นะครับของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมนี่นะครับ เนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับดูให้ชอบดูกันให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมสนใจอย่างไรก็อย่าลืมติดต่อสอบถามได้ที่ LINE แอดนะครับ @174oiptq นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผม 090-325-1096 นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนะครับผมนี่นะครับ พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โตพิมพ์จัมโบ้1นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 8 แล้วนะครับผมในรายการที่ 8 นี่จะเป็น พระหลวงปู่สุขนะครับผมพระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับอันนี้น่าจะเป็น น่า ไม่รู้ว่าเป็น ใบมะขามหรือเปล่านะครับปกใบมะขามหรือเปล่านะครับ แต่เจ้าของเดิมแกบอกว่าเป็นของหลวงปู่สุขนะครับสำหรับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับพระหลวงปู่สุขนะครับผมหมายเลขที่ 8 ใน EP ที่ 9 นี้นะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 9 แล้วนะครับผมในรายการที่ 9 จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมรายการที่ 9 นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดปากน้ำนะครับผมหรือว่าพระผงของขวัญนั่นเองนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นรุ่นที่1นะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพระผงของขวัญนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 10 แล้วนะครับผมในรายการที่ 10 นี้จะเป็นพระ เหรียญที่ผมน่าจะเรียกว่ารุ่นเหรียญจิโกนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะนะครับปีพ.ศ. 2512นะครับผมเป็นเหรียญกลมนะครับผมนี่นะครับพร้อมรอยจานเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนำองค์พระนะครับผมออกมาให้ได้รับชมกันนะครับถ้าหากท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกับกล่องเลยนะครับผม ได้มาสภาพไหนก็แบ่งปันให้ในสภาพนั้นเลยนะครับสำหรับเหรียญกลมนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหมายเลขที่ 10 นี้นะครับขออนุญาตเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800 บาทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับดูรายละเอียดกันชัดๆเลยนะครับผมมีรอยจานเดิมๆแบบนี้นะครับพุทธศักราชนะครับผมพ.ศ. 2512นะครับผมนี่นะครับ พระครูวิริยกิตินะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนั่นเองครับผมนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมในรายการที่ 10 ใน EP ที่ 9 นี้นะครับ ด้านหลังก็อันนี้จะเป็นหลังยันสุกิติมานะครับผมนี่นะครับหลังยันสุกิติมานะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขที่ 10 นี้นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับผม800 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 11 แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ 11 นี้นะครับจะเป็นพระรอดนะครับผมพระรอดกรุมหาวันจังหวัดลำพูนนะครับ นี่นะครับผมนี่นะครับ พระรอดหมายเลขที่ 11 นี้นะครับผมขออนุญาตเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมพระจะสภาพผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ ดูคราบดินคราบอะไรตรงนี้นะครับผมพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผม อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับผมว่าองค์พระจะได้รับความชำรุดหรือว่าเสียหายนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับ จะส่งถึงมือพี่ๆตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม รายการที่ 11 นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสำหรับพระรอดนะครับผมหมายเลขที่ 11 นะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 12 แล้วนะครับผมในรายการที่ 12 นี้นะครับผมจะเป็น หลวงพ่อเงินนะครับผมนี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์คอ L นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเวลาสั่นก็จะมีกระดิ่งอยู่ในนี้ด้วยนะครับผม นี่ครับ สำหรับรายการที่ 12 นะครับผมในรายการที่ 12 นะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา 600 บาทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์คอ L นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนั่นเองนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่ 12 ใน EP ที่ 9 แล้วนะครับแบ่งปันให้ในราคา 600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสนใจอย่างไรอย่าลืมทักมาพูดคุยทักมาติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับรายการที่ 12 ใน EP ที่ 9 นะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 13 แล้วนะครับรายการที่ 13 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับผมนี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อพัดบุญญากาโมนั่นเองนะครับพร้อมเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมเป็นรุ่นพยัคฆ์นะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อพัดบุญญากาโมนะครับผมวัดห้วยด้วนนะครับ อำนาจโชคลาภบารมีนะครับผมต่อโค้ด331เลยนะครับผมเป็นพยัคฆ์คู่นะครับนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผม อำนาจโชคลาภบารมีต่อโค้ด331นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ปีพ.ศ. 2561นะครับผม นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับ แบ่งปันให้ในราคา500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดปุญญากาโมนะครับผมเป็นรุ่นพยัคฆ์นะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 14 แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ 14 นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตการามนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตการามหมายเลขที่ 14 นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา 600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับผมด้านหลังก็สวยๆเดิมๆเลยนะครับ พร้อมเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นเลี่ยมเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นรายการที่ 14 ใน EP ที่ 9 นะครับแบ่งปันให้ในราคา 600 บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 15 แล้วนะครับผมในรายการที่ 15 จะเป็นพระปิดตานะครับผมของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมจะเป็นพิมพ์จัมโบ้2นะครับปลุกเสก3ไตรมาสนะครับผมพิมพ์จัมโบ้2ผมได้มาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยครับผมเป็นกล่องกำมะหยี่สีเหลืองนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนำองค์พระนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมพร้อมกล่องเลยนะครับสำหรับรายการที่ 15 นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผมพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมไม่เก็บค่าส่งเพิ่มเติมนะครับผมชาวบูชารายการไหนไปได้รับพระองค์นั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับนี่นะครับ พิมพ์จัมโบ้2นี้ด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปัน 500 บาทเท่านั้นนะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับผมขอเก็บแป๊บหนึ่งนะครับผม สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 16 นะครับผมในรายการที่ 16 นี้ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์จัมโบ้2เหมือนกันนะครับ แต่องค์นี้ผมได้มาพร้อมเลี่ยมนะครับผมสำหรับรายการที่ 16 นี้ครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคา 600 บาทเท่านั้นนะครับองค์นี้สวยนะครับพี่ๆดูเนื้อกันชัดๆเลยนะครับ มีเส้นเกศาของหลวงพ่ออยู่ในเนื้อขององค์พระด้วยนะครับ แบ่งปันให้ในราคา 600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผมเนื้อปลิ้นๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังชัดๆแบบนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขที่ 16 นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 600 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 17 แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ 17 นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนั่นเองนะครับผมพระครูสมุทรสุนทรนะครับผมนี่ครับ นี่ครับผม ลาภผลภูนทวีนะครับผมด้านข้างก็จะมีเสือคู่นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับผม เป็นรุ่นพิเศษเลยนะครับผมนี่นะครับ พร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับ สำหรับรายการที่ 17 นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ พระครูสมุทรธรรมสุนทรนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 18 แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ 18 นี้นะครับผมจะเป็นพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระนางพญากรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกรายการนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ รายการที่ 18 แล้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเลยนะครับ นี่ครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมกันนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการรองสุดท้ายแล้วนะครับผมองค์นี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับเป็นพิมพ์ปลดหนี้หลังยันนะนะครับผมนี่ครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับสำหรับรายการที่ 19 นี้ครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์ปลดหนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นเลยนะครับนี่นะครับ ลองดูผิวกันชัดๆนะครับผมเดิมๆเลยครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมนี่ครับ สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับนิ้วมือคมชัดนะครับผม ด้านหลังเป็นหลังยันนะนะครับผมนี่ครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขที่ 19 นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการสุดท้ายของใน EP ที่ 9 นี้แล้วนะครับผมในรายการสุดท้ายนี้จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงในรายการที่ 20 นี้นะครับผมใน EP ที่ 9 นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับผมเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับชมไม่ชอบชมไม่ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ดูความสวยงามความเก่าเดิมของเหรียญเหรียญนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ท่านใดชมแล้วชอบใจสนใจอยากเช่าบูชานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าสั่งเช่าบูชาได้ที่ Line @174oiptq นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับ ผมจะมีเบอร์เดียวเบอร์เดิมเท่านั้นนะครับผมเบอร์ 090-325-1096 นะครับ สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผม